Hello everyone สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 นะคะ เดี๋ยววันนี้วันศุกร์นะคะ It is Friday คือเดี๋ยวคุณครูจะให้การบ้านไปทำในหน้าที่ 29 ในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ เอาเรามาดูกันค่ะ ภาพเหล่านี้นะคะ คุณครูจะเป็นคนพูด แล้วให้นักเรียนเขียนเลขลงไปให้สัมพันธ์กับภาพนะคะ อ้าว มาฟังเลข1นะคะ เลข1นะ คุณครูจะพูดว่า It is 7:45. It is time to get up. It is 7:45. It is time to get up. Get up นะ ข้อ 1 ให้หนูเติมเลข1ไปเอาคุณครูทำให้ดู นี่คือ time to get up นะคะ ถึงเวลาตื่นแล้วนะคะ อ้าวมาค่ะ ภาพที่2 It is time. It is 5 o'clock. It is time to do homework. It is 5 o'clock. It is time to do homework. ภาพไหนเอ่ย มาค่ะ ในภาพที่ 3 นะคะ หนูเขียนเลข 3 ลงไป It is 7:30. It is 7:30. It's time to take a bath. It is 7:30. It is time to take a bath. ข้อ 4 ค่ะ ให้นักเรียนเขียนเลข 4 นะคะ It is 9:15. It is 9:15. It is time to go to bed. It is 9:15. It's time to go to bed. อ้าว ให้เขียนเลข 4 ลงไปค่ะ ทีนี้เรามาดูข้อถัดไปค่ะ ในข้อ B นะคะ ส่วนข้อ B นี้นะคะ Look at the pictures above, match and write นะคะ ดูภาพทางด้านบนที่คุณครูพูดเมื่อกี้นี้ แล้วให้นักเรียนหยิบลงมาเขียนทางด้านล่างนะคะ ข้อ 1 What time is it นะคะ What time is it คืออะไรลูก เขาถามถึงนี่เวลาเท่าไหร่ It is นะคะ หนูเห็นภาพไหม ภาพเป็นภาพอะไรคะ ภาพเขากำลังจะตื่นนอนใช่ไหม ภาพกำลังจะตื่นนอนนะคะ ตื่นนอนก็ get up ใช่ไหมคะ It is ภาพ get up ภาพตื่นนอน หนูกลับขึ้นไปดูข้างบน เห็นไหมคะ ข้างบนคือเลข1ที่คุณครูเขียนใช่ไหม เวลาเท่าไหร่คะ ให้หนูซูมไปที่นาฬิกา 7:45 อ้าว หนูก็หยิบเอามาเติมลงที่นี่ 7:45 นะคะ 7:45 นะ ส่วนข้อต่อไป What time is it นะคะ ให้หนูดูภาพข้างๆนี้นะคะ แล้วหนูก็หยิบมาเติมนะคะ ขึ้นไปหาดูข้างบนทางด้านบนนะ โอเค Good luck, guys. Bye bye.